ครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี มาพอพี่พอน้องยามมื้อแลงของวันที่ อ่าสี่นะครับเดือนพฤษภาเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มื้อนี้ อ่าทางรัฐบาลเพิ่นก็ เอ่อมีการเลือกตั้ง <laughs> มีการเลือกหาสรรหานะครับประธานสภา รองประธานสภานะครับเนาะ ก็เรียบร้อยผ่านไปแล้ว <coughs> สำหรับ ประธานสภารองประธานสภาอันนี้เหตุบ้านการเมืองนะครับเนาะเอาสู่พี่สู่น้องฟังจักน้อยหนึ่งก่อนที่เขา ไปตามแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับมื้อนี้ จะ ไปตามแนวทางจากอาจารย์สิงห์นะครับซึ่งเมื่อก่อน นะครับเพิ่นสรุปมาแอดบ่หาบ่เห็นคือว่าแล้วเนาะ เขามาที่หกหนึ่งนะครับเขาเป็นตัวกลับ นะครับ เขาเป็นตัวกลับของ งวดที่ผ่านมานะครับ อ่าสำหรับวันนี้ สิมีแนวทางอย่างไรนะครับของอาจารย์สิงห์อ่าพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี แฟนช่อง พาอีพ่ออีแม่ไปติดตามไปเบิ่งไปชมกันแล้วกันนะครับเนาะ อ่าเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะสำหรับหนองแสง ชาแนล เฮาเอาเขามาแล้วไปพาพาไปเบิ่งกันแล้วกันนะครับ ไปเบิ่งกันแล้วกันอาจารย์สิงห์เพิ่นจะว่าจังไดสำหรับวันนี้อ่าเขาไปเบิ่งกันแล้วกันครับ ครับสวัสดีอาจารย์ครับ โอ้กินข้าวอิ่มบ่เนาะ อิ่มบ่ละเขาครับอิ่มบ่ละโอ้ยมาฮอดมากวนในห้ามเพิ่นกินข้าว นะครับนี่คือ งวดที่ผ่านมาเนาะอาจารย์เนาะ โอ้ย
สองตัวครับ
ออกตัวครับ <laughs>
ชุดเก้าตัวน่ะคือว่าตัดเดือนที่ตัว
เออ ครับครับครับชุดเก้าตัว ตัดเหลือเหลือสี่ตัวออกตัวครับก็ถือว่าถือคือเก่าล่ะอาจารย์
ครับ ตอนนี้เน็ตก็ถืออยู่หกห้าสามหกห้าสองหกห้า
ว่า
อยู่กับอะไร
งวดนี้ ตัดไว้แล้วอาจารย์ได้จังได
งวดนี้เลขล่าง มาครบล่างก็
มาโคมรัง
ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดเก้ามาสองตัวครับ
อืม
วิ่งล่างเจ็ด
อีกล่างเกียรติครับ
ให้เบิ่งเป็นแนวทางประกอบหลายอาจารย์หลายสุดด้วยกัน
โอ้ครับ
มากระจัดคัดกับพาน
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
อันขีดแดงๆมันยังครับเซตสี่เหลี่ยมไว้นี่
ตัวเด่นครับ
โอ้ตัวเด่น
วิ่งล่างเจ็ดฟันเที่ยวเจ็ดเลย
ฟันแถวเจ็ด
ถ้ามักแถวศูนย์ก็ซื้อแถวศูนย์ครับ
อ๋อครับ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ครับ
เมื่อกี้เก้าตัวถ้าไปกลับสิบแปดตัวก็ถือตัวตรง
ครับครับครับ
อันนี้คือชุดเต็มของล่างครับดับสิบล่างคือสามกับห้า
สามกับห้าบ่มาบ่อาจารย์บ่มาบ่มาเห็น
บ่มาเมื่อกี้นี่เมื่อกี้ดับสิบล่างเจ็ดกับเก้า
โอ้ครับ
กับบ่มางวดก้อนกับสองสี่หกแปดกับบ่มา
ครับ
งวดนี้ไปติซื้อสามกับหาลักสีนี่พิจารณาครับดับมาได้แค่หลักหน่วยครับ
ครับมาหลักหน่วยหลักหน่วยมาได้
ครับ
อันนี้วิ่งบน
วิ่งบน อ่า
ศูนย์กับหนึ่ง
วิ่งบนนี่ศูนย์กับหนึ่งครับ
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้า จุดเด่นอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมครับ
โอ้เด่นในกรอบสี่เหลี่ยม
ทุนหน่อยครับ เด่นสามตัวนี้ครับติดแปดครับ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าตัวร่องครับ
เข้า
เด่นแห้งขึ้นสองตัวนี้แหละ
แปดเออหนึ่งแปดกับสองแปด
อ่า
ครับครับครับ เด่น
วิ่งศูนย์ รองหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์รองหนึ่งก็คือวงกลมโอ้
ตัวนี้คือเลขบน
วงกลมหนึ่งรวม
วงกลมหนึ่งครับวงกลมหนึ่ง
<laughs> เออเด่นเด่นหนึ่งมากกว่า
ระหว่างศูนย์กับหนึ่งผมจับหนึ่งนะ
เอาจับหนึ่งมาเนาะครับเนาะอันหนึ่งเก้าได้ครับนี่เป็นตัวร่องซื้อบ่
เออผมเลย เออนี่ละนี่ละหนึ่งแปดหนึ่งเก้าตัวเน้นเน้นสองตัวนี้ร่องตัวนี้
ครับ โอ้ร่องร่องหนึ่งเก้าเนาะ
ทุนหน่อยซื้อสองแปดหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าครับ
ครับ
สามสามตัว เออ ปึ๊บแห้งเหลือหน่อยครับบัด
โอ้ตัด
<laughs> เออ
ตัดล่างมาจารย์นี่
ตัดล่างตัดล่าง
โอ้
ตัดไปเรื่อยๆครับ
ตัดจากจากสามชุดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดเหลือเก้าเจ็ด
ตัดล่างตัดล่าง นะ ตัวนี้ตัวผมเล่นนักเลยผมมัก
โอ้ครับครับ
เก้าเจ็ด เล่นเก้าเจ็ดลองศูนย์เจ็ดครับ
ครับ
จากเก้าตัวเหลือสามตัวนะ
เก้าตัวเหลือสามตัวเด่นที่สุดคือเก้าเจ็ด
เออ ถ้าผมมักอยู่นี่ก็ไปจับซื้อเก้าตัวนะครับ
อันนี้ โอ้
เออ
โอ้โอ้สุดใหญ่เก้าตัวเก้าตัวเนาะอาจารย์เนาะสุดเก้า
เออตัดมาจากเก้าตัว
ครับครับ
มีศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ด
ครับ
ดับสิบลางสามกับหาคือเก่า
ครับเออ
แต่ตัวนี้ตัวชอบส่วนตัวครับเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดชอบส่วนตัวเนาะอาจารย์เนาะ
เออ เออมักหลาย จากเก้าลงมาใส่ศูนย์เจ็ดครับตัวรอง
ครับ มันที่สูงปานนี้อยู่บ่ล่ะฮะ
สูงเด้
สูงบ่ครับ
เออมันตรงมาแบบนี้ ครับ
ว่าหันกะเกือบสูงแล้วหันเนาะศูนย์
ไม่มันเกือบสูง
ศูนย์ห้า ถ้ามันกลับทางกันหกหนึ่งกับมันก็สิสูงเติบไงที่เนาะ
ครับผม เออ ครับครับครับอันนี้สุดเต็ม
สุดเต็มมันเอา
สุดเต็มล่างสุดเต็มล่าง
สุดเต็มล่าง
เออเนี่ยสุดเต็มล่าง เก้าตัวนี้ต้องซื้อ ผมว่าออกที่นี่เลขถ้าว่าออกในกรอบที่ผมจับไปนี่ก็จะออกที่นี่คือเมื่อกี้นี่แหละเมื่อกี้ก็หนึ่งหกอยู่นี่นี่หกหนึ่ง
ครับอัน ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หกสี่ห้าสี่หก
ครับ
เก้าห้าเก้าหกนี่เป็นตัวรองเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ตัวเด่นคือศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ด
ครับแต่ว่า
ซึ่ง ซึ่งอาจารย์เพิ่นก็ตัดมาแล้วครับ
ตัดเหลือสามคู่
เอ่อบ่ตัดมาหนักๆอีหลีนะครับ
ตัวทั้งหนักเขียนๆเลยตัวเดียวโคโลเลยเออ
เก้าเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ดตัวนี้นะครับเนาะ
เออนี่ตัวมาครบมันบ่มากระจับไปอยู่นี่ครับ
เอ่อมาชุดจับจับไม่ก็ได้
ศูนย์ ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดเก้าจับคู่ครับ แต่ว่าสามกับห้าดับหลักสิบมาได้หลักหน่วยล่าง
ครับผม
อันนี้คือชุดเต็มครับ เอาแคปหน้าจอชุดเต็มชุดชุดตัดเลยครับ
ครับครับครับ
ชุดตัดก็มาจากสามตัวนี่แหละ
เอา เอฟ ซี ก็
วิ่งเกตล่างเออ
แคปไป แคปไปเป็นแนวทางนะครับจัดซื้อจัดหารัฐบาล
เออพัดเดียวว่าเอา คืนแต่คืนแต่เก้าเกตเขาออกกันอยู่ก็เห็นนะ
ครับครับมาทั้งชุดใหญ่
เอออันนี้คือชุดล่าง
มาทั้งชุดตัด วันนี้อาจารย์เพิ่นตัดให้เรียบร้อย
ชุดเต็ม ชุดเต็มชุดตัดครับบ่มักชุดตัดก็มาเอาชุดเต็มบ่มักชุดเต็มจับไม่ก็ได้ครับ
แล้วก็ ครับ
อยู่นี่ ครบสองตัว วิ่งเกตครับ อันนี้บนนี่บัน
อันนี้บน
เออ บน วิ่ง วิ่งศูนย์ลองหนึ่งวิ่งหนึ่งลองศูนย์ครับ
วิ่งหนึ่งรองศูนย์ครับเอาตัววงเป็นตัวหลัก
ให้เบิ้งตัววงครับ เออแต่ว่าอยู่นี่ผมเน้นๆไว้คือสองแปดหนึ่งแปด
ครับ สองแปดหนึ่งแปดนี่เป็นตัวเด่นตัวรองคือหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าตัวรองครับ
นะครับ
อ่านี่ละ
รองสุดๆก็คือศูนย์แปดศูนย์เก้าสองเก้า
ครับ
บอกว่าได้เด้ศูนย์ประเทศมาอีก
ว่ายเรียกว่าปลาศูนย์เลยมาดูมาดี
<laughs> เนาะ จังว่าอะไรอาจารย์มันว่าอยู่เด้
มาจนเจ้ามือย่านจนเจ้ามือกันศูนย์แล้ว
เมื่อวันที่ผ่านมาก็โอ้ย
<laughs> เออ
อ่ะหาศูนย์ยากยากโดยเฉพาะสี่ศูนย์ศูนย์สี่นั่นหา
เนาะ เจ้ามือ เจ้ามือเจ้ามือปิดหลุดเลยติดศูนย์นี่ปิดเบิด <laughs> มันก็ยังมาจนได้อยู่
เออ แต่ว่าแต่ว่าก็ออกลุย ออกลุยปัดไปบ่ออกมันหนีศูนย์สี่เป็นศูนย์ห้าแต่ว่าเขาก็ถือหลายอยู่เด้
ครับครับ อ่า ครับผม
แต่ผมมัน
แต่ว่า
บ่ได้กลับ
บ่เรื่องสูตรห้วยล็อกนั่นนะไม่พูดจะได้ก็ติดต่อมานะครับเด้อ
ครับ
ยังมีอยู่เด้อ
ยังยังมีเนาะอาจารย์เนาะ
เออยังมีอยู่เมื่อกี้กับเขาครับ
อ่า สูตร
แปดเจ็ดสองดูหลักสองเด่นห้ากับหกออกหกศูนย์ห้าครับ
ครับ ครับ
เลขตัวเลขยังเขาเบิดเลขจับคู่กับเขาครับอยู่ในสูตรสิบสองแผ่นครับ
ใช่อาจารย์คือว่ามาโชว์เบิ่งครับ
นะ
ว่าเอามันเอาง่ายอยู่บ่
ฮะ
หลักสูตรออกมาง่ายอยู่บ่ครับนี่จังได
โอ้ย โอ้ยมันยังบูนี่เมียเอาไปส่งมือเศร้านี่เมืองก่อน
ถ้าถ้า ถ้า ถ้ามันยากก็บ่ต้องเอามาก็ได้เพราะว่า
เออผมมึงก็ได้ยังบ่
นี่ครับคือแนวทางอาจารย์เพิ่นกำลังไปหา แนวทางหลักสูตร หลักสูตรมาให้พี่ให้น้องหากว่าพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับจะได้สูตรเพิ่นนะครับก็ยัง
เออนี่นี่
ยังมีให้อยู่นะครับเนาะยังมี
มีเบิงอยู่ครับ
ยังยังมีให้เบิ่งให้แจกให้ไอ้นั่นอยู่ครับให้ตาม
เลขออกวันเสาร์เมื่อกี้นี่ เลขประจำเด่นวันเสาร์หนึ่งหกสองครับ
หนึ่งหกสอง
มาทั้งสองตัวเลยสิบหก้หกสิบเอ็ดเลยครับ
โอ ครับครับมาถึงหนึ่งถึงหก
นี่ แล้วก็ให้เบิ่งวันเสาร์มีเลยครับสิบหกครับ
หนึ่งหก
ตัวเด่นกับเขาครับ วันนี้วันอาทิตย์สี่หกแปดครับติดแปดแล้วครับนี่
ติดแปดเนาะ
สี่หกแปดถ้าซื้อเป็นที่ติดแปดอยู่วันอาทิตย์เนี่ยซื้อเบิดเลยบ่กี่ตัวครับ สมมติว่าเด่นหกไอ้ซื้อติดหกเบิดนี่ก็ติดสิบหกครับ ตัวนี้เขาครับหนึ่งหกสองมาสองตัวเลย เออคู่โต๊ดกับเขาครับห้าศูนย์หก เขาโต๊ดครับ
ห้าศูนย์หกเขาโตดเนาะ
เออเขาโต๊ดเลยตัวนี้เขาเบิ้ลตองบ่ถือครับ
ครับ
สามตัวท้ายแต่คนละตัวนี่ถือ เออ นี่เรียกเรียกเรียกยังเขาเบิดครับ
โอ้เขาเขางวดที่ผ่านมาอาจารย์เนาะ
เออ เขาเขาเขาครับเขาอยู่นี่เตรียมเบิดเลย
อ่า ครับ
บัดนี้เรียกกัน ชุดนี้กับเขาครับนี่ เออนี่นี่
โอ้ครับ
ตัวนี้ผมว่าในเบิ้งอยู่มันเข่าบ่นี่ สิบหกกรกฎา
นะหนึ่ง
คมมันออกว่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกรกฎามีหกมีหนึ่งครับ
เออหนึ่งกรกฎาเออเออมาทั้งสองเลยเห็นบ่
ครับมาหนึ่งกับหกมาหกกับหนึ่ง
เออหนึ่งกรกฎาเนี่ยหกหนึ่งสาม
ครับ
เห็นบ่
ครับมาหกกับหนึ่งเขาเขาเรียงล่าง
หกหนึ่งสามมันนี่มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งตัวนี้บัดนี้ มาเบิ้งเลขวันบัดนี้เลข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 ประจำวันประกอบ เลขประจำวันวันเสาร์มีหนึ่งหกสองครับ ตัวนี้ หกหนึ่งสามครับชนที่หกกับหนึ่งออกสิบหกเลย <laughs> งวดนี้ สิบหกกรกฎาคมครับแปดเจ็ดหนึ่งตัวนั่นมีแปดเด้ผมเบิ่งเมื่อกี้นี่แปดเจ็ดหนึ่งตัวนี้
แปดเออ
เออแปดเจ็ดหนึ่ง
นี่ยังว่าแปดสองยังไง
ตัวนี้แปดหกสี่
เออแปดหกสี่เนาะ
ชนที่แปดครับ
ครับช่วงที่แปด
งวดนี้แปดติดครับ
แปดติด
อืมแปดติดแน่นอน
ครับ
เออ
ครับ
ชุดนี้ รวมอยู่นี่เนาะ
สุดยอดอาจารย์สิงห์นะครับชุดใหญ่
สามร้อยครับ
อ่ะ
ร่วมค่าจัดส่งค่าไทยเอกสารถึงหน้าบ้าน ใครสนใจก็ให้โทรมา
ครับ ครับหมายเลขโทรอาจารย์บอกด้วยครับ
ศูนย์เก้าห้าสี่ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สองเจ็ดครับโทรมาเลยมาคุยกันนะผมส่งด่วนให้ประมาณสามสี่หมื่นก็ฮอดครับ
ครับผม ครับนี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์แล้วก็สูตรเด็ดๆนะครับสูตรเด็ดๆอ่า
เอออ่ะ สูตรครับ เออ เอาไปประกอบการซื้อหวย
ซึ่งงวดที่ผ่าน
คนเล่นหวยต้องมีครับ
ครับ
คล้ายๆกับเขาไปถึงแฮน่ะปลาบ่บอนยาวานครับ
นี่
มันสิเสียครับ
เรียนหนังสือก็ต้องมีตำราธรรมดาแล้ว
เออแต่ปลาบอนว่านแล้วนี่เขาเผาเลยครับ
ครับครับมีตำรามันก็
<laughs> สนใจติดต่อมาครับสามร้อยส่งหนึ่งทีครับ
ครับ ครับผมครับเอาบ่บ่ได้แพงได้พี่น้อง
บ่แพงครับบ่แพง
บ่ได้แพงแล้วแค่สามร้อยบาท
ดูได้ตลอดชีพครับ
สามารถอยู่ได้
ตลอดชีพ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตจนหาไม่พุ่นละ
ครับผมครับเพื่อๆเป็นมรดกลูกหลานได้นำ
<laughs> อืม โอ้ยได้ต่อเลยครับ
ทำมันเขาดีๆเห็นอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับ
เอามาแคปหน้าจอตัวนี้รูปมาแคปเราวันนี้ บนล่าง
เอานี่คือแนวทางบนล่าง
เออ
เอ่อเอาแค่ไปกันแล้วกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ก็ได้นะครับเนาะแนวทางของอาจารย์สิงห์วิ่งวิ่งบนไอ้บนวิ่งศูนย์กับหนึ่งเด่นไปที่หนึ่งนะครับศูนย์แปด หนึ่งแปดสองแปดศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสองเก้านักไปที่หนึ่งแปดสองแปดล่องหนึ่งเก้าล่องอีหลีก็คือศูนย์แปดศูนย์เก้าสองเก้านะครับนี่คือแนวทางชุดบนนะครับเอาแคปหน้าจอไปกันแล้วกันนะครับสำหรับอ่าพี่สำหรับน้องอีพ่ออีแม่เฮาก็ได้ นะครับอ่ะตัวแม่อาจารย์ ตัวตัววิ่งล่างเนาะไปเนาะ
เออวิ่งล่าง
วิ่งล่างนะครับวิ่งล่างก็คือ เอ่อ ยังก่อนล่ะเจ็ดกับเก้าวิ่งเจ็ด
วิ่ง วิ่งเกียรรองเก้า
เจ็ดเจ็ดรองเก้านะครับ
อืม
อ่าอาจารย์เพิ่นจับชุดตัดมาให้แล้วนะครับนี่ชุด
จากเก้าตัว
ชุดชุดจากเก้าตัวเหลืออยู่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ด อ่าเก้าเจ็ดนะครับ
เก้าเกียร
ตัดไปอีกเดี๋ยวเก้าเจ็ดแข็งๆนะครับสลับดับล่าง
ดับหลักสิบ
ดับหลักสิบล่างนะครับสามกับห้ายา
มาหลักหน่วยได้
ยาไปเอามาใส่ทั้งทั้งหน้าเอาใส่ทั้งท้ายรถ
เออ ใส่เส้ท้ายครับ
ครับผมครับคือ
ดับอยู่ร้อยกว่างวดแล้วครับ
แคปหน้าจอไปกันแล้วกันนะครับสำหรับพี่สำหรับน้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม นะครับ อ่ะตัวได้อาจารย์มาที่นี่
นะ
เมื่อตอนนี้ป่ะครับ
เบิร์ดเลยครับเบิร์ดแล้ว
ครับนี่คือ
อืม รอเลขฝันรอเลขฝันบัดนี้
แนวทาง รอรอเลยฝันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อันนี้ชุดใหญ่เพิ่นเพิ่นกระจัดให้เรียบร้อยหมด
เออครับผม
นะเพราะว่าสิเป็นสามตัวสองตัวโอ้ยบ่แม่น <laughs> เก้าตัวสามตัว
ชุดเต็มครับ
เอ่อชุดเตรียมก็ชุด
ล่างเก้าตัว
ชุดตัดนะครับชุดเตรียมก็ชุดตัด
บนก็เก้าตัว
นะครับ
เออ
อ่ะ
เออ
ทางช่องเฮากะขอขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ครับครับผมครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องให้พี่พออีเมล เอฟ ซี แฟนช่องได้จับเงินแสนเงินล้านมาสู่ส่วนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม